สวัสดีครับผมนิวจากรายการ iNewch นะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านเนี่ยมาทำความรู้จักกับโปรแกรม WPS Office ครับเป็นโปรแกรมที่คล้ายกับ Microsoft Office และคล้ายกับ Google Sheet ที่มีทั้ง Google Doc Google Excel Google ที่เป็น PowerPoint อะไรประมาณนี้แต่ตัวนี้เองเนี่ยผมจะหยิบยกเฉพาะจุดที่เด่นกว่าจุดที่ใหม่กว่ามาเล่าให้ฟังเมื่อเราทำการสั่งซื้อตัวโปรแกรมเนี่ยเราจะได้แพ็กเกจประมาณนี้และเมื่อผมเปิดไอ้แพ็กเกจอันนี้มาครั้งแรกผมนึกว่าด้านในจะมีแผ่น ซี ดี นะครับเปล่าเลยวิธีการติดตั้งตัวโปรแกรมเนี่ยต้องไปดาวน์โหลดที่ ดับเบิลยู พี เอส ดอท คอม สแลช ไทยแลนด์ เอา Product Key ครับเข้าไปกรอกที่ตัวโปรแกรมเมื่อคุณทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเริ่มด้วยการเปิดโปรแกรมครับมันจะมีเป็นรูปร่างสวยๆขึ้นมาแบบนี้ตรงกลางจอหน้าตาตัวโปรแกรมเนี่ยก็คล้ายๆกับการรันบนเว็บไซต์ครับมีการเปิดแท็บใหม่แบบนี้เห็นไหมหนึ่ง สอง สาม สี่คุณสามารถทำงานหลายๆเอกสารพร้อมๆกันได้เราจะเริ่มด้วยที่หน้าแรกของโปรแกรมนี้กันครับเราจะเห็นไอคอนด้านบนมีทั้ง Word Excel PowerPoint PDF นี่มาเป็น shortcut ที่กดง่ายมากๆและจะมีแอปพลิเคชันเพิ่มเติมอีกเยอะแยะมากมายซึ่งบางอันเนี่ยเราอาจจะต้องโหลดเพิ่มเข้าไปนิดนึงยกตัวอย่างแอปพลิเคชันที่น่าสนใจนี่อันนี้เลยครับแปลงไฟล์ PDF เป็น Word เป็น Excel อ่ะอันนี้โหลดเพิ่มนิดนึงอันนี้ยกตัวอย่างอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่เรียกว่า โอ ซี อาร์ ก็คือการถอดข้อความที่ออกมาจากรูปภาพออกมาจากแบนเนอร์ต่างๆเพื่อใช้ในการรายงานทำเอกสารส่งอาจารย์อะไรเงี้ยซึ่งมันสะดวกดีนะครับจริงๆแล้วเทคโนโลยี โอ ซี อาร์ เนี่ยมีในแอปพลิเคชันมือถือมานานแล้วแต่อาจจะไม่แม่น
โอ ซี อาร์ ของ WPS Office เองเนี่ยมันใช้ได้ดีกับภาษาอังกฤษแล้วก็ใช้ได้แค่บางส่วนกับภาษาไทยครับซึ่งกับภาษาไทยเองอาจจะต้องรอการอัปเดต
เราจะไปเริ่มใช้งานจริงกับโปรแกรม Word หรือว่าโปรแกรมเอกสารของเขาเลยดีกว่าเมื่อเราเปิดขึ้นมาเนี่ยในฝั่งของแท็บต่างๆเนี่ยก็จะมีการแยกย่อยออกมาชัดเจนเอกสารตารางการจัดการงานนำเสนอ PDF เห็นไหมครับเราสามารถมาเปลี่ยนรูปแบบเอกสารข้างในก็ได้ไม่จำเป็นต้องเลือกตอนแรกก็ได้ซึ่งส่วนตรงนี้เองเนี่ยจะรวบรวม template หรือว่าเป็นแบบฟอร์มพื้นฐานที่เราอาจจะได้ใช้งานกันซึ่งง่ายดีเราไม่จำเป็นต้องทำขึ้นมาใหม่เราไม่จำเป็นต้องมาสร้างใหม่ซึ่ง template ตรงนี้เนี่ยใช้งานฟรีจะมีให้เลือกทั้งเป็นนามบัตรเป็นเรซูเม่นะครับเป็นหน้าปกรายงานนี่มีการ์ดเชิญงานแต่งก็มีนะครับหรือว่าสรุปเอกสารต่างๆเกี่ยวกับพวกวิชาชีพใครที่แบบว่าไม่อยากจะเสียเวลาในการออกแบบนะครับก็มาเลือก template ตรงนี้ได้เลย
หากว่ารูปแบบเอกสารหรือว่า template ที่เรากำลังดูอยู่เนี่ยมันอาจจะไม่ถูกตาถูกใจหรือว่ามีน้อยจนเกินไปใช่ไหมครับเราสามารถกดคำว่า template เพิ่มเติมได้จะเข้าสู่หน้าแม่แบบที่รวบรวมเอาไว้ในอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งมันจะมีอีกเยอะมากๆแตกย่อยสาขามาเพิ่มเติมอีกมากมายเอกสาร invoice ที่สวยๆนะครับหรือว่าดูน่าเชื่อถือหน่อยอะไรเงี้ยก็สามารถเข้ามาหาได้จากตรงนี้เลยนะครับมีอีกเยอะแยะมากมายเลย
ผมก็กดไปหนึ่งครั้งนะครับแล้วเขาก็จะมีเขียนเลยว่า template นี้เนี่ยฟรีหรือเปล่าก็เลื่อนหาไปจนกว่าเราจะแบบเจอสิ่งที่ถูกใจแล้วเราก็กดคำว่าใช้งานฟรีครับรอแป๊บหนึ่งเราสามารถที่จะใช้แบบฟอร์มนี้ได้เลยในขั้นตอน การดู template เมื่อสักครู่นี้เราจะต้องต่อเน็ตเท่านั้น หากคุณไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้งานไม่ได้ครับอ่าเราก็จะเห็นว่าเราก็ใส่ชื่อเลยครับ แก้ไขงานดีไซน์นิดนึงนะครับ นี่เห็นไหมมันก็อาจจะมีล้นบ้างก็ปรับเปลี่ยนได้ครับ เราทำงานได้หมดเลย ซึ่งอันนี้นะครับเป็นตัวอย่างของไฟล์ Word นะครับ ซึ่งเราสามารถใช้งานร่วมกันได้เลย ปกติแล้วเราจะเป็นนามสกุล docx ใช่ไหมครับสำหรับเวอร์ชั่นใหม่ๆ ใครใช้เวอร์ชันเก่าหน่อยเนี่ยก็จะเป็น doc ธรรมดา ซึ่งเปิดได้หมดเลยนะครับ ไม่ได้เป็นข้อจำกัดอะไร หรือแม้แต่จะไปดาวน์โหลดไฟล์มาจาก Google Sheet แล้วก็มาทำงานใน WPS Office เนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ได้เป็นข้อจำกัด ในตัว WPS Office เนี่ยมีระบบถนอมสายตาด้วย เราลองกดโหมดถนอมสายตาปกติ จะเปลี่ยนเป็นเอกสารสีเขียวแบบนี้ครับ ก็เป็นเรื่องที่งุนงงนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นโหมดถนอมสายตาเนี่ยอาจจะเป็นสีแบบออกเหลืองๆหน่อยนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะดูหม่นๆน่าเบื่อน่าเบื่อ แต่โปรแกรมนี้เลือกใช้โหมดถนอมสายตาที่เป็นสีเขียวอ่อน ก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะนะว่าเฮ้ยสีแบบนี้มันถนอมสายตาได้ด้วยเหรอ และถ้าเกิดว่าเราต้องการจะถนอมสายตาเป็นโหมดกลางคืน ก็จะกลายเป็นสีเทาๆแบบนี้นะครับ หรือว่าถ้าเราปรับมาเป็นโหมดกลางวัน ก็จะเป็นเอกสารสีขาวปกติทั่วๆไป นี่เป็นตัวอย่างของฟังก์ชันที่อาจจะเป็นเรื่องเล็กแต่บางคนอาจจะต้องการ โอเค เราไล่กันไปที่ฟีเจอร์ถัดไปเลยครับ บางคนเนี่ยต้องการทำรายงาน หนึ่ง เล่มที่มีการนับจำนวนคำเพราะว่าอาจารย์อาจจะสั่งมาไว้ว่าต้องการ หนึ่งพัน คำต้องการ สองพัน คำอะไรประมาณนี้ บางคนใช้เขียนสคริปต์ในการอ่าน spot เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีเครื่องมือนับจำนวนคำมาให้ครับ ซึ่งนับแบบละเอียดมากๆจำนวนหน้าจำนวนคำจำนวนอักขระแบบไม่รวมช่องว่าง แบบรวมช่องว่างก็มีมาให้ ย่อหน้ามีกี่ครั้งคำที่ไม่ใช่ภาษาเอเชีย มีกี่ครั้ง อักขระภาษาเอเชียมีกี่ครั้ง ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยทำให้เราได้งานเอกสารที่รวดเร็วมากขึ้น แม่นยำมากขึ้น และตรงกับโจทย์ที่อาจารย์มอบหมายมา สิ่งที่น่าสนใจครับมันคือฟีเจอร์การจับภาพหน้าจอ สมมุติว่าเราต้องการจะส่งภาพหนึ่งรูปให้กับเพื่อนเราเพื่อตรวจดูว่ารายงานของเรานั้นเนี่ยมีการจัดวาง layout ที่ถูกต้องหรือเปล่า เราสามารถกดจับภาพหน้าจอได้จากตรงนี้แล้วลากเข้าไปแบบนี้เลยครับ เหมือนการ crop รูปทั่วๆไป และเราสามารถเขียนข้อความเพิ่มเติมเข้าไปก็ได้ หรือจะทำปากกาไฮไลท์แบบนี้ก็ได้ว่าเฮ้ยเพื่อนมึงดูตรงนี้นะ ตรวจสอบตรงนี้หรือว่าทำเป็นชี้เข้าไปแบบนี้ก็ได้ เห็นไหมละเอียดมากๆ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าไอ้ฟีเจอร์พวกนี้มันเป็นเรื่องเล็กอะแต่ Microsoft Office ก็ไม่เคยคิดที่จะทำนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เองเนี่ยลองไปปรับใช้กันดู เราไปดูกันที่เรื่องใหญ่ ๆ กันบ้างดีกว่านะครับ ก็คือในเรื่องของการ remark หรือว่าการใส่ความคิดเห็นเข้าไปในงานเอกสาร ฟีเจอร์นี้เองเนี่ยใน Google Doc หรือว่า Google Sheet ของเขาเนี่ยมีให้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่โคตร perfect เพราะว่าเวลาเราทำงานเอกสารที่ออนไลน์กับคนอื่นตลอดเวลาเนี่ยเขาอาจจะนั่งดูอยู่ แล้วเขาอาจจะแบบว่าเฮ้ยอยากรู้ว่าตรงเนี้ยที่คุณเขียนเนี่ยคุณต้องการจะให้เพิ่มเติมอะไรเข้าไปหรือเปล่า อย่างสมมุติว่าเราคอมเมนต์เข้าไปว่าแก้ไข ข้อมูลตรงนี้อีกนิดนึงให้ยาวขึ้นอะไรประมาณนี้เราสามารถเขียนคอมเมนต์ได้เพื่อที่จะให้คนที่เอาไฟล์นี้ไปทำงานต่อเขาได้รู้ว่าเฮ้ยตรงนี้ต้องแก้ไขอะไรหรือเปล่าต้องเพิ่มต้องลดอะไรหรือเปล่าเขาจะได้รู้เราไม่ต้องไปนั่งพิมพ์แยกใน ไลน์ ใน Messenger เสียเวลาครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยฟีเจอร์นี้ Google Sheet มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ใหม่แต่ว่ามีมาให้ในตัวนี้เราพาไปดูกันที่เรื่องของ Icon Library ครับตรงนี้เองจะมีไอคอนสวยๆงามๆมาให้เราเลือกใช้อยู่เยอะแยะมากมายและที่สำคัญสวยมากๆด้วยก็จะมีป้ายเซลล์ก็จะมีป้ายส่วนลดป้ายนู่นป้ายนี่แต่ว่าในส่วนตรงนี้เองเนี่ยทั้งหมดเลยนะที่ผมเปิดให้ดูอยู่ตอนนี้จะต้องเสียเงินครับคุณไม่สามารถใช้งานฟรีๆได้ต่อให้คุณเสียเงินไปหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทแล้วคุณต้องเสียเพิ่มนะเว้ยเออไม่ได้มาแบบฟรีๆนะครับคุณจะต้องจ่ายเงินหนึ่งปีเป็นเงินห้าสิบห้าดอลลาร์ซึ่งตกเป็นเดือนละประมาณ สี่จุดหกหก ดอลลาร์นะครับซึ่งก็มันก็แพงอะครับจ่ายค่าซอฟต์แวร์ไปแล้วยังต้องมาจ่ายเป็นแบบ in-app purchase อีกอะไรประมาณนี้เพื่อที่จะแลกมากับการใช้งานพรีเมียมต่างๆนานาหรือแม้แต่ใครอยากจะสร้างพวกแผนภูมิต่างๆในงานเอกสารของเราเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบนะแผนภูมิแท่งหรือว่าเป็นลายกราฟแบบนี้นะครับเป็นแบบวงกลมเป็นแบบบาร์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งสวยมากๆมันเป็นดีไซน์ที่แบบถ้าคนไม่ได้เรียนกราฟิกมาหรือไม่เคยทำงานด้านนี้จะไม่สามารถออกแบบอะไรที่มันเป็นแบบนี้ได้เลยซึ่งทั้งหมดเนี้ยที่ผมกำลังเปิดให้ดูอยู่เนี่ยเสียตังค์เหมือนกันครับในเรื่องของการสร้างกราฟเราพาไปดูกันต่อที่ปัญหาหลักๆที่คนทำรายงานส่งอาจารย์มักจะเจอนั่นก็คือการทำเลขหน้าการทำหัวกระดาษท้ายกระดาษซึ่งโปรแกรม WPS Office เนี่ยมีระบบการจัดการที่ดีมากๆคือปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำรายงานที่เกี่ยวกับงานด้านราชการเนี่ยเราจะต้องมีกขคก่อนจะเริ่มหน้าหนึ่งหน้าสองหน้าสามใช่ไหมครับซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยผมทำกับ Microsoft Word แล้วรู้สึกว่ามันมีปัญหามากๆเลยเวลาเราไล่เอกสารหน้ากหน้าขอหน้าคอพอเราอยากจะจบแค่คอควายแล้วไปเริ่มนับหนึ่งใหม่เนี่ยตัวโปรแกรม Microsoft Word มันจะไม่สามารถควบคุมได้โดยง่ายเพราะว่าตัวโปรแกรมมันคิดว่าเราจำเป็นจะต้องการกอไก่ถึงหน้าสุดท้ายไปเลยมันไม่สามารถจะทำให้เป็นกอไก่แล้วมาเป็นเลขหนึ่งได้ง่ายๆแต่สำหรับโปรแกรมตัวนี้เองเนี่ยเราสามารถนับหนึ่งนับสองนับสามแล้วหน้าที่สี่เนี่ยสามารถที่จะตั้งค่าให้กลายเป็นกอไก่แบบนี้ได้ด้วยครับเห็นไหมเราสามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยเราอยากจะแก้เลขหน้าอะไรพิมพ์เข้าไปได้โดยที่ไม่ต้องไปสนใจรูปแบบที่ตัวโปรแกรมมันเซตเอาไว้เลยนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเห็นไหมฮะรวดเร็วกว่าลองไปเล่นกันดูหนึ่งสิ่งเลยนะครับที่น่าสนใจเหมือนกันในกรณีที่ตรวจสอบตรวจเช็คคำที่คุณใช้ศัพท์ที่คุณไม่แน่ใจคุณสามารถทำการไฮไลท์ข้อความนั้นๆก่อนโดยที่ยังไม่ต้องคลิกอะไรนะมันจะมีโลโก้ Google ขึ้นมาแบบนี้เพื่อให้เราเนี่ยกดหนึ่งครั้งแล้วเขาจะเข้าไป search ใน Google ให้เราโดยอัตโนมัติปกติแล้วเราจะต้อง Ctrl C Ctrl V ด้วยตัวเองเราจะไปดูกันที่โปรแกรมตารางการจัดการซึ่งมันก็มีให้เราเลือกครับในเรื่องของบันทึกรายรับรายจ่ายใบเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายทั่วไป สมุดบัญชีรายวันอะไรประมาณนี้เลือกได้ครับหรือว่าเป็นงานทั่วๆไปแบบกรอกข้อมูลเกี่ยวกับพนักงานรายงานประจำสัปดาห์อะไรเงี้ยเกี่ยวกับการทำสถิติก็มีเกี่ยวกับภาคธุรกิจที่ทำสมุดรายชื่อต่างๆสถิติคะแนนการศึกษาก็จะมีเกี่ยวกับตารางเรียนคือเยอะแยะมากเนี่ยคุณสามารถดูตัวอย่างก่อนดาวน์โหลดได้เลยหรือคุณจะทำหลักสูตรการเรียนมหาวิทยาลัยแบบนี้ก็ได้คือง่ายมากๆปกติเนี่ยถ้าเราอยากจะทำขึ้นมาเองเราอาจจะต้องไปดู reference แล้วว่าเฮ้ยตารางจริงๆมันเป็นหน้าตายังไงตารางเรียนเป็นแบบนี้อ๋อก๊อปเข้ามาแต่นี้คือคุณโหลดได้สมมุติว่าวันจันทร์เรามีเรียนเป็นวิชาอะไรก็แล้วแต่เราก็ทำสีไปวันนั้นมันไม่มีเรียนนี่หว่าเราก็แก้สีไปแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นวันศุกร์คุณก็แค่แก้ไขสีแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ก็แค่ย้ายสีมาไว้ตรงนั้นตรงนี้แก้ไขอะไรเสร็จคุณก็ save print ออกมาจบเลยสมมุติว่าผมอยากจะค้นหาว่า Delivery ในจังหวัดกรุงเทพเนี่ยมีกี่สาขาเรากดคำว่าตัวกรองอัตโนมัติไปครับแล้วเราจะเห็นเครื่องหมาย drop down หรือว่าสามเหลี่ยมคว่ำลงมาเนี่ยกดหนึ่งครั้งคุณจะเห็นเลยว่าเชียงใหม่มีห้าสาขานับเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กรุงเทพมีสี่สิบสาขานับเป็น ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราสามารถดูการคัดกรองข้อมูลได้ง่ายๆโดยที่ไม่ต้องไปกด Ctrl F หรือว่ามานั่งนับด้วยตัวเองผมเลือกที่กรุงเทพนี่กรองรายการนี้เท่านั้นรวบรวมข้อมูลกรุงเทพอย่างเดียวมาให้คุณสมมติว่าผมอยากจะเปลี่ยนจังหวัดอะไปที่จังหวัดเชียงใหม่เท่านั้นปั๊บห้าสาขาเป็นไงง่ายไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเร็วมากๆแล้วก็อีกหนึ่งฟีเจอร์ครับเวลาเราใส่รูปภาพไปสักรูปหนึ่งเนี่ยเมื่อคุณ Import รูปมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันมีขนาดที่ใหญ่มากๆเราจะต้องมาปรับขนาดเอาเองแต่ว่าตัวโปรแกรมเนี่ยมันมีฟังก์ชันในการปรับให้รูปภาพเนี่ยมันพอดีกับตัวตารางได้เลยโดยการกดคำสั่งฝังภาพลงในเซลล์นี่ประมาณนี้ครับเป็นรูปหมาอยู่ตรงกลางเมื่อคุณกดปุ๊บเนี่ยมันจะมีขนาดเล็กพอๆกับตารางเลยเมื่อคุณกำหนดตารางให้ใหญ่คุณก็สามารถใส่รูปได้จังหวัดนี้มีสาขาสี่ที่คุณก็ใส่รูปไปเลยครับสี่สาขาจะได้ดูง่ายๆแบบนี้และคุณไม่จำเป็นต้องมาปรับย่อขนาดด้วยตัวเองอ่ะสมมุติว่าผมเลือกรูปภาพที่สองแล้วก็กดฝังภาพในเซลล์ปั๊บแล้วคุณก็ปรับให้ตัวตารางมันพอดีอัตโนมัติง่ายกว่าเร็วกว่าอีกหนึ่งฟังก์ชันที่เล็กๆน้อยๆเหมือนกันนะครับแต่ว่ามีประโยชน์มากๆเลยแทรกตารางข้อมูลสาขาที่สามเนี่ยอยากจะเพิ่มมาอีกสัก สามสี่ แถวเนี่ยคุณสามารถที่จะคลิกขวานะครับและตรงแถบคำว่าแทรกเนี่ยให้เราเลือกด้วยตัวเองได้เลยหรือจะพิมพ์ข้อความเข้าไปก็ได้นะครับอย่างเช่นเลขเก้าชึบแบบนี้แล้วก็กดติ๊กถูกเห็นไหมครับว่าเราสามารถเพิ่มตารางโดยการแค่คลิกขวาทีเดียวแล้วก็เพิ่มตัวเลขได้เลยไปกดคลิกได้เลยว่าจะแทรกตรงไหนแทรกด้านข้างหรือว่าแทรกด้านบนอย่างเงี้ยสมมติว่าผมอยากจะเพิ่มคอลัมน์ ปึ๊บเร็วกว่าเยอะนี่เป็นวิธีลัดที่แบบว่ามันสะดวกสบายมากๆเป็นวิธีการใหม่ๆที่โปรแกรมตัวนี้อยากจะ present ออกมาครับฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ Microsoft Office เนี่ยอาจจะกำลังจะพัฒนาแหละแต่ว่าในฝั่งของ Google เนี่ยเขามีแล้วนะครับก็คือเวลาที่เราจะทำแบบฟอร์มหรือว่าทำตารางข้อมูลอันนึงขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะมีข้อมูลจังหวัดข้อมูลอำเภอข้อมูลเพศหรืออะไรประมาณนี้แล้วเราต้องการให้มันเป็น drop down หรือว่าการคลิกครั้งหนึ่งแล้วมีตัวเลือกขึ้นมาเลยนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องพิมพ์ใหม่เลยประมาณนี้เราสามารถมากำหนดได้นะครับสมมติว่าผมเลือกไปที่จังหวัดนนท์ก่อนแล้วเราก็เลือกแทรกรายการ drop down เราพิมพ์ไปครับนนท บุรี กรุงเทพ สมมติว่าผมมี สอง จังหวัดให้เลือกก่อน กดตกลงครับ คราวนี้เนี่ยมันจะมีตัวเลือกให้เราเปลี่ยนโดยอัตโนมัติแบบนี้ แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการจะแบบว่าให้ dropdown เนี้ยมันเกิดขึ้นทุกๆตารางเลยเนี่ย เราก็แทรกรายการ dropdown ครับ แล้วก็พิมพ์ข้อมูลเข้าไปใหม่ ซึ่งข้อมูลตรงนี้เองเนี่ยเราจะต้องใส่เข้าไปก่อนในครั้งแรก เราก็อาจจะต้องรวบรวมจังหวัดทั้งหมดที่มีในประเทศไทย หรือว่าเราสามารถดึงข้อมูลมาจากเอกสารอื่นเนี่ยก็สามารถทำได้
อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากๆ ไม่พูดไม่ได้นะครับ ก็คือเครื่องมือในการสร้างใบแจ้งหนี้ ด้านฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นเอกสารที่เราสามารถกรอกข้อมูลได้ แต่เราไม่จำเป็นต้องไปคลิกในทีละตารางเพื่อที่จะป้อนข้อมูลนะครับ เรามาดูกันที่ฝั่งขวามือครับ จะมีแถบบริษัท แถบลูกค้า แถบรายการ แถบส่วนลด แล้วก็ภาษี เราป้อนข้อมูลบริษัทเราเพียงครั้งเดียว ก็สามารถปรับใช้ได้เลย เห็นไหมครับ ข้อมูลก็เด้งโดยอัตโนมัติ ในส่วนของลูกค้าครับ เราก็ใส่รายชื่อไปเลย ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าประจำอยู่แล้ว หรือมีลูกค้าใหม่ก็กดเพิ่มเข้าไปได้ง่าย ๆ แบบนี้นะครับ ในฝั่งของรายการนะครับก็จะมีรายการสินค้ารายการบริการอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเรามีส่วนลดหรือว่ามีภาษีที่จำเป็นต้องหักเนี่ย เราก็ใส่ตัวเลขเข้าไปครับ มีภาษี สามเปอร์เซ็นต์นะครับหักหน้าที่จ่าย กดปรับใช้แล้วเรามาตรวจสอบเอกสารทั้งหมดดูครับ เช็คในเรื่องของค่าสุทธินะครับ ดูอีกทีหนึ่งว่าตัวเลขนั้นใช่อย่างที่เราได้ประเมินไว้ตอนต้นหรือเปล่า หรือว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะปรับแต่งรายละเอียดใดๆก็แล้วแต่เนี่ยเปลี่ยนได้เลยนะครับ ซึ่งเอกสาร invoice เนี่ยเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนสีสันได้ด้วยนะครับ เราอยากได้สีอะไรเราเลือกไปเลยเนี่ยส่งออกไปเป็น PDF เป็นรูปภาพเป็นอะไรที่สะดวกกว่าเดิมตั้งเยอะตั้งแยะแน่
ไปต่อกันที่โปรแกรมการนำเสนอหรือว่า Presentation นะครับ เดิมเราก็จะคุ้นชินกับคำว่า PowerPoint อะนะ แบบฟอร์มนะครับ หรือว่าที่เขาเรียกว่า Template เนี่ย มาให้เราเลือกเยอะแยะมากมาย การศึกษาวิชาชีพ การออกแบบกราฟิกอะไรเงี้ยมีหมดเลย อันนี้คือไฟล์ที่ผมเนี่ยเคยทำไว้ใน Microsoft Office PowerPoint นะครับ ก็ง่ายๆครับ พื้นหลังก็จะเหมือนกันโดยตลอดนะครับ ฟอนต์ก็ง่ายๆแบบนี้นะครับ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเลยเห็นไหมฮะ มันก็เป็นการเปลี่ยนสไลด์แบบทั่วๆไป ซึ่ง transition ในแต่ละตัวแผ่นงานเนี่ยมันก็อาจจะซ้ำๆกันหรือบางทีเราอาจจะคิดไม่ออกไม่รู้จะเลือกอันไหนดีไอตัวโปรแกรมนี้เนี่ยมันมีวิธีการสุ่มด้วยตัวมันเองด้วยนะครับซึ่งมันก็อาจจะคำนวณจาก เอ ไอ หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเมื่อคุณเลือกสุ่มเนี่ยมันก็เลือกให้เราโดยอัตโนมัติ ซึ่งในแต่ละครั้งในการนำเสนออาจจะเป็น transition ที่ไม่เหมือนเดิม เราสามารถกดนำไปใช้กับทั้งหมดได้เลยจากตรงนี้ต้องการจะ present คุณกด play ขึ้นมาเห็นไหมฮะเปลี่ยนโดยอัตโนมัติ ไปที่หน้าถัดไป เปลี่ยนไปเรื่อยซึ่งตรงนี้เราไม่ต้องคิดเองครับ เราทำข้อมูลเสร็จแล้วเรากดสุ่มเลยง่ายมากๆ แต่ว่าในส่วนที่เราจะต้องทำได้ด้วยตัวเองก็ยังเหมือนเดิมอยู่ครับ ก็คือเอฟเฟกในการขึ้นข้อความ เช่นแบบเลื่อนเข้าแบบนี้ เหมือน end credit ของหนังอะไรอย่างเงี้ยนะ เราสามารถเปลี่ยนได้ ไอ้ตรงนี้เองเนี่ยจะไม่ได้มีรูปแบบสุ่มมาให้นะครับ เราจะต้องกำหนดด้วยตัวเอง ซึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจก็คือไอ้หลอดดูดสีเนี่ยที่มันจะไม่เหมือนกับโปรแกรมอื่นๆเลยก็คือจะสามารถดูดสีจากที่อื่นได้ด้วย เราจะต้องย่อหน้าต่างตัวโปรแกรม WPS ก่อน เพื่อให้มันมีพื้นที่ที่เหลือเนี่ยไปดูดสีจากที่อื่นมา สมมติว่าผมต้องการสีจากโลโก้ Lazada ชึบเห็นไหมกลายเป็นสีชมพูเหมือนของเขาแล้ว และข้อความข้างล่างเราก็ดูดสีที่เป็นสีคู่กับของ Lazada มาเป็นสีส้มชึบแบบนี้เห็นไหมเราได้สีเหมือนของ Lazada เป๊ะๆแล้วตัว Microsoft Office หรือว่าสำหรับของตัว Google เองเนี่ยมันไม่สามารถดูดสีข้ามตัวโปรแกรมได้ เราต้องเอารูปภาพเข้ามาก่อนแล้วดูดสีแล้วค่อยลบทิ้ง แต่อันเนี้ยเราแบ่งหน้าจอเสร็จเลยแล้วดูดสีไปง่ายดี ส่วนหนึ่งเลยนะครับที่อาจจะเกิดปัญหาขึ้นมาหลายครั้งหลายคราวนะครับก็คือเราเนี่ยทำ Presentation ที่สวยงามมากมายอลังการทั้งใส่ฟอนต์เท่ๆนะครับหรือว่ารูปแบบการเปลี่ยนสไลด์ที่แบบคิดเองเออเองวาดเองกำหนดเองอะไรประมาณนี้โอ้โหทำทั้งคืนทำแทบเป็นแทบตาย แต่เวลาไป present หน้าชั้นเรียนเคยเป็นไหมไม่เหมือนกับที่กูทำที่บ้านเลยนี่หว่าเฮ้ยทำไมฟอนต์มันเพี้ยนขนาดนั้นวะเฮ้ยทำไม transition ที่ทำไว้มันหายหมดเลยวะแต่ว่าไอตัว WPS เนี่ยมีฟีเจอร์หนึ่งที่มาช่วยแก้ปัญหานั้นก็คือการส่งออกไอไฟล์ที่เราจะนำเสนอเนี่ยเป็นรูปแบบวิดีโอไปแม่งเลย คือทำเป็นคลิปเลยครับเนี่ยเราสามารถ export มาเป็น .ts แบบนี้นะแล้วเราก็กดคำว่าบันทึก ซึ่งเราก็อาจจะต้องรอในการ render นานหน่อยนะครับอาจจะไม่ได้ไวรวดเร็วแบบกระพริบตาแล้วเสร็จเลย อาจจะผิดกฎที่อาจารย์เนี่ยได้ทำการสั่งงานไว้นะครับว่าให้ทำมาเป็น PowerPoint ไม่ใช่เหรอทำมาเป็นคลิปทำไม คุณก็ตอบอาจารย์ไปว่า ป้องกันไฟล์มันเพี้ยน ป้องกันฟอนต์มันไม่เหมือนเดิม เวลาเราส่งงานอาจารย์เราก็เอา PowerPoint จริง ๆ ไปให้เขาด้วยนะครับ เดี๋ยวเขาจะโวยวายว่างานแบบนี้ฉันไม่ตรวจ อาจารย์เดี๋ยวนี้บางคนก็เรื่องเยอะครับเออดักทางไว้ดีกว่า เรามาเปิดดูคลิปวิดีโอดูไหมว่าสุดท้ายเราได้ไฟล์แบบไหน อันนี้คือตัวอย่างไฟล์ที่เราได้ Export ออกมาเสร็จเรียบร้อยเลยครับ มันก็เป็นสิ่งที่เราได้กำหนดค่าเอาไว้แล้วอ่ะ การเปลี่ยน transition เปลี่ยนยังไงนะครับ การเคลื่อนไหวของฟอนต์มันเคลื่อนทิศไปทางไหนอะไรประมาณนี้เห็นไหมเหมือนกับที่เราเซตไว้เลยว่าขึ้นเป็นเหมือนเครดิตหนัง หมุนหมุนติ้วติ้วอะไรว่าไป ง่ายครับไม่ต้องกดเมาส์แล้วปล่อยไปเลย เพราะว่าเราเซตมาจากบ้านแล้ว present ได้ชิวๆไม่ต้องให้เพื่อนมากดคลิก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 ไปต่อกันที่โปรแกรมสุดท้ายนะครับก็คือ PDF การแก้ไขไฟล์ PDF ซึ่งปกติแล้วคนที่ไม่เสียเงินจะทำไม่ได้เลย แต่โปรแกรมตัวนี้เราซื้อมาแล้ว ร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อเดือน เพราะฉะนั้นมันต้องทำได้ ไอ้ฟีเจอร์ใน PDF เนี่ยมีหลายอย่างที่เราได้ใช้งานจริง ๆ และมันมีประโยชน์มากๆ ยกตัวอย่างครับคือการที่เราเนี่ยสามารถแปลง PDF เป็น Word หรือว่าเราจะแปลง PDF เป็น Excel แปลง PDF เป็นรูปภาพอะไรประมาณนี้หรือแม้แต่การผสาน PDF หรือว่าเอาไฟล์ PDF สัก สาม ไฟล์เนี่ยมารวมกันอย่างเช่น ไฟล์แรกอาจจะเป็นสำเนาบัตรประชาชน book bank ไฟล์ที่ สอง อาจจะเป็น invoice แล้วก็ใบเสร็จรับเงินอะไรประมาณนี้คุณสามารถเอาทั้ง สาม ไฟล์มารวมแล้วกลายเป็นชิ้นเดียว ส่งไปให้เขาใน ไลน์ จบเลยไม่ต้องโหลดหลายอัน ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีไฟล์ PDF มาแล้ว หนึ่ง ไฟล์ แต่ในนั้นนะมี ห้า หน้าด้วยกัน คุณต้องการจะแยก PDF ออกมาเป็น ห้า หน้า เป็นรูปภาพก็ได้ เป็น Word ก็ได้ เป็น Excel ก็ได้ คุณแยกออกมาเลยครับ โปรแกรมตัวนี้ก็สามารถจัดการให้คุณได้ทั้งหมดเลย ผมยกตัวอย่างเป็นไฟล์เอกสารอันนี้ครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ย PDF ทั่ว ๆ ไปก็อาจทำได้แค่อ่านซูมเข้าซูมออกใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวโปรแกรมนี้เราเลือกที่จะแก้ไขข้อความได้เลยครับ มีสติ๊กเนี่ยเขามีเวอร์ชันสองแล้วอ่ะใส่เลข สอง เข้าไปชึบ สองจุดศูนย์ นี่เห็นไหมเท่กว่านี่ขยับได้ทั้งหมด อยากจะปรับอะไรปรับได้หมดเลย Stream Anywhere เย่เข้าไปชึบนี่เห็นไหมหล่อเท่มาก คุณเปลี่ยนข้อความได้ทั้งหมดเลยที่เกิดขึ้นกับในไฟล์ของเขาอะซึ่งมันเป็นการ detect โดยอัตโนมัตินะครับ ถามว่าแม่นยำมากแค่ไหน คุณลองดูดิ ทุกบรรทัดที่เขาเขียนมาเนี่ย มันสามารถที่จะแก้ไขได้หมดเลย แล้วมันไม่ได้แก้ไขได้แค่ตัวหนังสือ เราแก้ไขรูปภาพได้ด้วย เราต้องการจะขยับไอตัวรีโมทออกมาอ่ะเป็นลักษณะอย่างนี้ปึ๊บอาจจะหมุนนิดนึง เห็นไหมหรือว่าอ่ะขยายหน่อยให้มันเด่น คุณสามารถที่จะเพิ่มลายน้ำก็ได้นะครับ ก็แน่นอนแหละ ไอตัวโปรแกรมมันแบบมันแก้ไขได้ทุกอย่างอะรับสุดยอดโหมีภาษาไทยแบบรอไว้แล้วด้วยอะ do not copy แทนที่ไปห้ามคัดลอกเห็นไหมเป็นสิ่งที่แบบรวดเร็วกว่าโปรแกรมเดิมๆที่คุณใช้อีกอะเราสามารถจะแก้ไขข้อความที่เป็นภาษาไทยก็ได้ ไม่ได้เป็นเฉพาะภาษาอังกฤษนะครับ และการ detect ของเขาเนี่ยแม่นยำมากเนี่ยเพิ่มเติมข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยความเสถียรในเรื่องของการแก้ไข PDF เนี่ยมันรองรับภาษาไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และใช้งานได้จริงครับเอาล่ะเมื่อกี้นะครับเราก็ได้สาธิตให้ดูแล้วในฝั่งของคอมพิวเตอร์ จริง ๆ แล้วเราสามารถใช้ใน iOS ก็ได้นะครับอย่าง iPad iPhone มือถือ Android อะไรเงี้ยโหลดแอปมาได้เรียบร้อยเลย และไม่จำเป็นต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อเดือนเนี่ยเราใช้อีเมลเดิมเลยในการล็อกอิน ตัวแอปเนี่ยจะไม่รองรับเมนูภาษาไทยนะครับเฉพาะเมนูนะ แต่ว่าในเรื่องของการทำงานทั้งหมดเนี่ยภาษาไทยนี่ไม่ได้ติดขัดอะไร แต่ว่าในฝั่งของตัว Android เองเนี่ยก็รองรับภาษาไทยทั้งหมดเลยนะครับก็ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะนะ เดี๋ยวผมสาธิตแบบรวบยอดไปใน iPad ไปเลยดีกว่า หน้าแรกของฝั่ง iPad เองเนี่ยก็จะมีการเพิ่มเอกสารหลักๆเลยก็จะมี Word PowerPoint Excel อะไรประมาณนี้นะครับ เรียกเป็นแบบนี้ดีกว่าจะได้ไม่สับสน แบ่งไฟล์ PDF ก็ได้ รวมไฟล์ PDF ก็ได้ ไม่ได้แตกต่างจากในฝั่ง พี ซี สักเท่าไหร่ ไอสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือการสแกนเอกสาร เราจะพามาดูฟีเจอร์นี้ครับ ก็คือการที่เราเนี่ยจะเปิดไฟล์ PDF ขึ้นมาสักหนึ่งไฟล์ และเราต้องการใช้ปากกาเนี่ยเซ็นเอกสารลงไป เราสามารถที่จะเพิ่ม Signature เข้าไปหรือว่าลายเซ็นเนี่ยเราเซ็นเข้าไปก่อน หนึ่ง ครั้งครับณวพลผมก็เซ็นไปแล้ว หนึ่ง ครั้ง แล้วก็กดเซฟครับ คราวนี้บางคนเนี่ยอาจจะมีหลาย ๆ ลายเซ็นครับ อาจจะเป็นลายเซ็นแบบต่างประเทศ ภาษาฝรั่งอะไรเงี้ย อ่ะ เซ็นไป ประมาณนี้ คุณก็จะมีรูปแบบให้เลือกแล้ว คราวนี้เมื่อถึงเอกสารที่เราจำเป็นต้องใช้เนี่ย เราก็เพียงแค่ insert to document และเราก็เลือกบริเวณที่เราต้องการ เราสามารถ rotate ได้ด้วย เอียงนิด ๆ หน่อย ๆ แบบนี้ เฮ้ยทำได้หมดเลย คือมันสะดวกดี สะดวกไหมสมมุติว่าต้องการลายเซ็นภาษาอังกฤษ อ่ะ เราก็เพิ่มขึ้นมา เลือกตำแหน่ง แล้วก็ย้ายไป ย้ายไปได้ไหมชึบ นี่ให้มันไปซ้อนกันแบบนี้ เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็ทำการเซฟเอกสารนะครับ แล้วก็ส่งให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปทำงานไปดูแลต่อได้เลย ผมต้องการเขียนเพิ่มเข้าไปวงกลมตรงนี้ให้แก้ไขข้อความ หรือว่าโลโก้ตรงนี้ชี้ไปเลยครับทำให้ใหญ่ ขึ้นอะไรประมาณนี้คุณเขียนลงไปได้เลยแล้วคุณก็เซฟมันก็ Export ออกมาเป็นรูปภาพก็ได้เป็น PDF เหมือนเดิมก็ได้เป็น Word ก็ได้สั่งออกไปได้เลยครับสิ่งที่น่าสนใจอันนึงนะครับก็คือเราสามารถใช้แอปตัวนี้เนี่ยในการอ่านออกเสียงออกมาได้ด้วยคุณจะเห็นว่ามันจะมีไอคอน read อยู่ตรงนี้ครับ
พีจีทานจากปเนตอันหมดรางพลเหลกเสรม เพอกระจายนานกของสนคาลงบนพนดนักหาและ
<laughs> คือฟีเจอร์นี้เนี่ยอาจจะต้องปรับปรุงกันอีกเยอะนะซึ่งในฝั่งของ Google เนี่ยทำได้ดีกว่าแน่นอนแหละครับ <laughs> บริษัทเขามี Google Translate ในตัวอันนี้เองเนี่ยในระบบการอ่านข้อความอาจจะไม่สมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะฉะนั้น ลองไปใช้กันดูถ้าเกิดว่าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามัน worldwide อะนะมันใช้กันทั่วโลกเอาล่ะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้ที่ผมเล่าให้ฟังนะครับว่าโปรแกรม WPS Office เนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้งานเดือนแรกแบบทดลองดูก่อนหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทมันน่าสนใจแค่ไหนมีหลายๆฟีเจอร์ที่น่าจะเหมาะสำหรับคนที่ต้องทำเอกสารบ่อยๆสมมุติว่าใช้ทั้ง Word Excel อาจจะ PDF ด้วยใช้สามโปรแกรมคุ้มอยู่แล้วครับเดือนเดียวถ้าหารเป็นรายวันก็ถือว่าถูกมากถ้าใช้ทุกวันนะนะหรือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะซื้อเป็นแพ็กเกจเนี่ยจริงๆเขามีการแยกย่อยออกมาด้วยนะหากว่าคุณเนี่ยอยากจะซื้อ license แบบใช้ได้ตลอดทั้งหนึ่งปีเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทคุณจะได้ Cloud Storage เพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบ กิกไม่ต้องมากังวลว่าจะต้องจ่ายรายเดือนเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะซื้อขาดไปเลยแบบที่ไม่ต้องกังวลว่าปีหน้าจะต้องจ่ายหรือเปล่าเนี่ยคุณต้องจ่าย หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับกับการใช้แบบตลอดชีพเลยแต่ได้แค่หนึ่ง device หรือว่าหนึ่งอุปกรณ์แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีแก๊งคุณมีพรรคพวกคุณมีทีมงานคุณเนี่ยจ่ายเป็น หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อปีจะสามารถใช้ได้ สี่ ไอ ดี หรือว่า สี่ user อ่ะหนึ่ง user เนี่ยใช้ได้ สี่ อุปกรณ์ อย่างเช่นมือถือ Android หนึ่ง เครื่องอ่าคอมพิวเตอร์ หนึ่ง เครื่อง iPad หนึ่ง เครื่อง iPhone หนึ่ง เครื่อง อะไรประมาณนี้นับเป็น สี่ อุปกรณ์ต่อ หนึ่ง ไอ ดี คุณมี สี่ ไอ ดี คุณก็คูณเข้าไปสิว่ามันได้กี่อุปกรณ์อะไรประมาณนี้นะครับ กับ Cloud Storage ที่เพิ่มขึ้นมาเป็น แปดสิบ กิก ที่ผ่านมาเนี่ยเขาให้ Cloud Storage ยี่สิบ กิกทั้งนั้นเลย ถือว่าถ้าเกิดว่าคุณมีทีมงานเนี่ยแพ็กเกจอันสุดท้ายน่าสนใจสุด แต่ก็ดูว่ามันจะแอบแพงบางอย่างแอบไม่แพงบางอย่าง ปิดท้ายไปด้วยหลายๆฟีเจอร์ที่เกี่ยวกับความสวยงามเนี่ยอันนี้จะต้องจ่ายเพิ่มครับก็อาจจะต้องคิดให้ดีกันนิดนึงนะว่าเหมือนจ่ายไปครั้งเดียวแล้วมันไม่จบจริงๆอ่ะเอาล่ะและนี่ก็คือทั้งหมดและที่อยากจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับใครใช้งานโปรแกรมตัวนี้อยู่อ่ะมาเล่าเพิ่มเติมให้ฟังนิดนึงว่ามันมีฟีเจอร์ไหนที่น่าสนใจอีกที่ผมตกหล่นไปอ่ะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูได้สำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยมองเห็นแล้วอาจจะยังไม่จ้าบมากพอลองเสนอไอเดียใหม่ๆเข้ามาว่าเฮ้ยมันควรมีฟีเจอร์แบบนี้ว่ะพี่ใน Microsoft ก็ไม่มีใน Google ก็ไม่มีอะไรเงี้ยอยากให้มันมีในตัวโปรแกรมเนี้ยบอกเข้ามาได้เพราะว่าทาง WPS Office Thailand เนี่ยเขาก็รับฟังความคิดเห็นอยู่เขาก็มีฝ่าย support ฝ่ายดูแลอยู่เพราะฉะนั้นเกิดปัญหาใดก็แล้วแต่เนี่ยก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้โดยตรงเลยเป็นข้อมูลภาษาไทยด้วยอ่าเอาเป็นว่าหลักๆแล้วคร่าวๆใครที่ทำงานเอกสารควรที่จะลองหาโปรแกรมใหม่ๆที่มันรองรับการทำงานได้มากขึ้นที่มันสะดวกรวดเร็วมากขึ้นอะไรประมาณนั้นครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็มาเจอกันใหม่เมื่อมีโปรแกรมเอกสารที่น่าสนใจอ่ะวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ